ชีวิตผู้ใหญ่บ้านออกมาหลายเดือนไม่ได้กลับไปบ้านเนาะโอ้ยตัวจริงเจ้าของจริงของแท้โอ้ยเห็นบรรยากาศบ้าน
ทางแล้วก็นี่คือ
เนาะ
บ้าน
แล้วการพากนะคะการคุย
ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม
ถึงความรู้สึกแต่ละมุมเพื่อนู้นอันนี้อันนั้นโอ้ยปวดใจพี่น้องคะ
จะมาชมบ้านนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้านตอนนี้นะครับผมก็ยัง ยังไม่เป็นสภาพเดิมอยู่นะครับ
ชีวิตเนาะ
โอ้โหโคมฟงโคมไฟก็ยังใหม่อยู่เหมือนเดิมนะครับผมบ้านที่ยังไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ
เอ้ยแนตตี้ ชวนชมพาชม
บ้านบอสบิ๊ก
ในบริเวณข้างในสะอาดสะองผู้ดูแลเนาะเพราะว่าบ้านเพิ่งสร้างเสร็จใหม่
ที่ยังไม่ได้ใช้งาน
แล้วก็
ทางนี้ก็สีย่างมากทางนี้ก็จะเป็น
ไม่ได้อยู่ร่วมกันยิ่งมาเจอโพสต์
ตู้ชม
ห้องหนังห้องดูละคร เพิ่งได้ดูสองครั้งนะคะพี่น้อ
บอสมาเยี่ยมชมโกดังนะ
ง ทุกซอกทุกมุมนะคะ เนาะชีวิตจิตใจอ่ะก้าวข้ามมาแล้วเข้มแข็งสุดแล้วล่ะอืม
นะครับผม
เข้มแข็งในหัวใจเข้มแข็งสุดกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานะคะเออประกาศขายเนาะธรรมดาแหละส่วนที่นั่นได้ เออเขามีสิทธิ์ที่จะ เอามาต่อยอดของเขานะคะสายที่สิบไอประกาศเนาะโกดังพร้อมที่สิบสามไร่นี่ก็โอ้โหสุดยอดนะอืมเพื่อมาต่อยอดเพราะบ้านเราก็กำลังจะเริ่มสร้างอ่าอาณาจักรนะคะแล้วก็เริ่มเริ่มจะมาสร้างบ้านใหม่เนาะ ลงเสา เอกเสาโทวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์นี้แม่แม่เอ้ยเห็นแล้วก็ป้าปลื้มเนาะป้าปลื้มหัวใจนะคะเออ เจ็บปวดนิดๆอืมแต่มันก็เป็นชีวิตที่พูดไม่ออก นะคะมันต้องก้าวเดินหน้าต่อไป อ่าอืมเนี่ย โรงหนังที่สร้างขึ้นเฉพาะ
ห้องดูหนัง อลังการ เป็นเตียงเตียงแบบนี้
เพิ่งได้ดูสองครั้ง เนาะ
นุ่มนอนสบายมาก
มีจุดดื่มจุดนั่งห้องนอนลูกพินิจพิจารณาตรงไหนระมัดระวังลูกเต้านะคะอุ้ยแต่แบบเลยบ้านยุโรปที่เป็นรูปแบบรูปแบบสวยงามเป็นเงินเป็นทองเนาะยี่สิบกว่าล้านนี่โห
นี่เป็นห้อง ห้องนอนลูก ห้องนอนของผู้ใหญ่บ้าน
ราคาบ้านเราก็สุดยอดในหัวใจ <laughs> บีบหัวใจอยู่เด้เอาจริงๆ
ลูกของบอส
เนาะในความรู้สึกขนาดเรา ขนาดเราแท้ๆเนี่ยเราดูเรายังบีบหัวใจในความรู้สึกอืมเจ็บปวดแหละกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เฮ้ยอ่ะเดินหน้าสู้กันไปนะคะตามสิทธิเนาะอืมควรทำควรเป็น นะควรแบ่งปันยังไงก็ดูแลกันไปพี่น้อง อืม นะแม่บ้านยิ้มหัวเราะสนุกสนานคนดูแลบ้านนะก็เป็นบริเวณที่เป็นบริเวณเดียวกัน ติดตาม ดูความดีความเจริญรุ่งเรืองเขาพี่น้องเอาตรงๆอืมเห็นเขาเจ็บปวดเรายังเจ็บปวดไปกับเขาเลย ภาพแห่งความสุข
หนักคือว่านอนหนึ่งลูกนี่หลานอนลูกนอน
โลกในออนไลน์นะคะท่องไปอย่างมีสติอืม ความเก่งนะแล้วก็สติของเขาเอามาใช้ในชีวิตจริงแบบได้ในแบบไหนแต่ถ้ามันไม่ใช่เราก็ดูให้เพลิดเพลินนะในหัวใจนะแต่ละคนแต่ละบ้านเนาะอืมซีเรียสเครียดมากไม่ได้นะฮะอืมเห็นไหมเขาเจอปัญหาระยะสิบ สิบเอ็ดเดือนเขาเจอดราม่าสารพัด หนักขนาดไหนเขาก็ยังหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นหยิบขึ้นมาเป็นคอนเทนต์หยิบขึ้นมาเป็นเงินเป็นทองต่อยอดกันไปใครเก่งใครทำนะจับทันก็ได้เป็นเงินแหละในโลกออนไลน์เนาะเอ้ยสู้ๆกันไปเด้อพี่น้องค่ะงามคักเนาะเดินชมแบบมั่นใจเพราะนี่คือของแท้เจ้าของตัวจริงนะสำหรับบริเวณเนาะอืมเดือดดินนะเห็นมาที่ว่าเจ้าของไปเจอนะ สะอ่อนบ่ห้าวใส่ดิกดิกกินฮอตหลายเนาะความผูกพันนะคะแต่ก็ต้องตัดใจปล่อยวางอืมตามสถานการณ์และความเป็นจริงของชีวิตที่ต้องเลือกและเดินไปข้างหน้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าเก่าพอเอ้ยนะ อาณาจักรเสร็จเมื่อไหร่บ้านเสร็จเมื่อไหร่ ก็จะ หักล้างความเจ็บปวดของเก่าไปได้อีกมากมาย ทำได้อยู่แล้วสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะแม่ๆเนาะเชื่อไหมเออเชื่อใจบ่เชื่อเต็มร้อยนะก็อีกบ่นานเกินรอด้วยนะคะสำหรับอาณาจักรโตเกียวและก็พร้อมบ้านของผู้ใหญ่บ้านบ้านใหม่ในตามภาพพวกใหญ่คักหลู่คัก รอติดตามชม